ลุ้นคณะกรรมการการเลือกตั้ง นัดถกปมพรรคพลังประชารัฐ ขับไล่ ยี่สิบเอ็ด สส ก๊วนธรรมนัส รับวันวาเลนไทน์ ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ชี้หากวินิจฉัยเห็นชอบด้วยกฎหมาย เตรียมแจ้งสภาภายใน สาม วัน แต่หากไม่ชอบด้วยกฎหมาย กกต.สั่งเพิกถอนมติพรรคพลังประชารัฐได้ เท่ากับว่าทั้ง ยี่สิบเอ็ด สส ยังเป็นสมาชิกพรรคพปชร ถ้าไปสังกัดพรรคเศรษฐกิจไทย อาจหลุดสสได้ นายวุฒิพงษ์วงอินทร์ ผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สอง เอาจริง เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เอาผิดนักท่องเที่ยว โพสต์ภาพนั่งบนปะการังใต้ทะเลสัตหีบ แจ้งโทษหนักจำคุกไม่เกิน สิบ ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า รายงานจำนวนผู้ติดเชื้อประจำวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบผู้ติดเชื้อรายใหม่พุ่งถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ราย ติดเชื้อในเรือนจำ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ราย เสียชีวิต ยี่สิบหก ราย หายป่วยกลับบ้านได้ เก้าพันแปดร้อยสิบ ราย กำลังรักษา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบสาม ราย รวมผู้ป่วยยืนยันสะสมตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวม สามแสนแปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ราย วัดเขาวงพระจันทร์เป็นอีกหนึ่งวัดที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวลพบุรี เป็นที่ประดิษฐานของรอยพระพุทธบาทแท้ ซึ่งในช่วงเทศกาลเดือนสามของทุกปี จะมีการจัดเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาท บนยอดเขาวงพระจันทร์ ด้วยการเดินขึ้นบันได สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น ทำให้นักท่องเที่ยวสายบุญ แห่เดินทางไปพิสูจน์ศรัทธา พิชิต สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บนยอดเขาวงพระจันทร์จำนวนมากตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำรถติดยาวกว่า สิบ กิโลเมตร ล่าสุดทางวัด ประกาศขยายเวลาขึ้นเขาวงพระจันทร์ต่อเนื่อง ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ จากเดิมกำหนดไว้ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ทำเนียบขาวเผย ไบเดนย้ำกับปูติน ว่าการบุกยูเครน จะส่งผลร้ายต่อคนจำนวนมาก และตะวันตกมุ่งมั่นใช้การทูตเพื่อยุติวิกฤตนี้ และขณะเดียวกันก็พร้อมสำหรับสถานการณ์อื่นเช่นกัน ซึ่งรวมถึงการตอบโต้อย่างเด็ดขาด และการออกมาตรการคว่ำบาตรขั้นรุนแรง ขณะที่รัสเซียตอบโต้ว่าอเมริกาและอังกฤษกระหายสงคราม และชอบใช้การยั่วยุ การปล่อยข้อมูลเท็จ และการคุกคามเพื่อแก้ปัญหาของตัวเอง ด้านข่าวกรองสหรัฐ คาดรัสเซียบุกยูเครนพุธนี้ เปิดฉากถล่มด้วยขีปนาวุธและระเบิด